สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน อาจจะมืดหน่อยนะครับเพราะว่าทำกับข้าวครับไม่มีไฟตรงนี้ ทำคลิปไปด้วยครับ เสียบหูฟังแล้วครับ ตอนนี้เราจะคั่วไก่ก่อนนะครับเพราะว่ามันมืด ไฟ ไม่มีไฟตรงนี้นะครับ จะมืดๆหน่อยนะครับ งั้นมาหันมาทางนี้อาจจะรกหน่อยนะครับ อาจจะโคกๆหน่อย นี่ครับอาจจะรกๆหน่อย บ้าน รัฐอิสระครับตรงนี้ ลงไลท์หลังลงไลท์ครับนี่นะทำกับข้าว ตอนนี้คั่วไก่ก่อนนะครับค่อยผักหวานค่อยเข้า เข้าหม้อ คั่วไก่ให้สุกก่อนนะครับ เราจะใส่ใบมะกรูดข่าตะไคร้นะครับ แต่ใบมะกรูดอยู่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวหาก่อน ใบมะกรูด เราทำตากแห้งไว้เรียบร้อยครับ ทำตากแห้งไว้เรียบร้อยใส่สักเล็กน้อย เดี๋ยวจะคั่วไก่ให้นิ่มก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ เครื่องปรุงเราก็น้ำปลาปลาร้าแล้วก็ผงนัวแป้งนัวนะครับแซ่บๆเลย นะครับวันนี้ คั่วให้เครื่องเครื่องเทศมันออกหมดก่อนปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวผักหวานเราอยู่ข้างบนนู่นครับ หวาน ล้างก็ได้ไม่ล้างก็ได้เพราะว่าเก็บสูงอยู่ครับ ก็ไม่เก็บสูงสูง ต้นสูงเจ็ดเมตรนู่นครับ คั่วน้ำ แห้งสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวค่อยใส่ใส่พริกกับข้าวแช่ครับ เดี๋ยวคั่วไปอีกสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวค่อยใส่ผักหวาน พร้อมทานนะครับ ผักก็เตรียมเตรียมมาเรียบร้อยนะครับตัดไว้แล้วผัก เป็นผักกาดหอมครับ ทาน แซ่บๆเลยครับหมุนนี้ อร่อยแน่นอน อันนี้ข้าวแช่นะครับกับพริก คั่วอีกครั้งหนึ่ง เบื้องหลังก่อน ลงไลฟ์ตอนดึกครับนี่ นี่คั่วไปอีกนะครับคั่วน้ำแห้งอีก บางทีไก่บ้านมันก็เหนียวนะครับไก่บ้านบางทีก็เหนียวเราต้องคั่วนานๆก่อน นี่คั่วไปอีกแป๊บหนึ่งครับ สวัสดีพี่ทุกท่านครับทานข้าวกับผมตอนดึกครับข้าวแรงครับข้าวแรงครับ หรือว่าข้าวเที่ยงนะครับเพราะข้าวเช้าไปทานเที่ยง ข้าวเที่ยงมาทานค่ำมืดดึกแบบนี้นะครับ ถ้ามีรากผักชีก็ใส่รากผักชีจะหอมเลยนะครับ อันนี้เบื้องหลัง ตอนลงไลฟ์เสร็จตอน รีวิวรีวิวขายของ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะทานข้าวตอนนี้นะครับถ้าถ้าผมทานข้าวก่อนผมขึ้นไลฟ์ไม่ได้หรอกหลับ หลับก่อนแบบนั้น <laughs> หลับเลยครับแบบนั้น ถ้าทานข้าวเสร็จนี่ขึ้นไลฟ์ไม่ได้เลยครับมันแน่นท้อง แล้วก็ง่วงนอนครับหลับสมองไม่ไปเลย นะครับ เชฟหม้อดำแล้วก็กระทะดำ <laughs> นะครับ เดี๋ยวจะอ่อมนานๆหน่อยคั่วนานๆหน่อยให้ เพราะว่าไก่บ้าน บางตัวก็เหนียวนะครับ เดี๋ยวตอนทานไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวทานทำอ่าทำคลิปตอนตอนทำนี่แหละ ใกล้แล้วครับนี่ได้แล้วครับน้ำ เริ่มเหนียวแล้วครับนี่ เดี๋ยวใส่น้ำอีกนิดนึง รอบนี้โอเคเลยเตรียมใส่ผักหวานนะครับ คั่วสองครั้งครับ คั่วครั้งแรกก็ใส่ ผงนัว ปลาร้าน้ำปลา น้ำแห้งครั้งหนึ่งก็ ครั้งที่สองก็ใส่ ข้าวแช่กับพริกนะครับ นะครับ แซ่บๆเลยครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเรียบร้อยครับ เดี๋ยวคั่วให้น้ำเดือดอีกก่อนเดี๋ยวค่อยใส่ผักรอบนี้ครับ ใส่ผักหวาน เดี๋ยวน้ำเดือดเดี๋ยว ชิมดูก่อนนะครับ อืมกลิ่นหอมมากครับ ชิมดูก่อน อืมโอเคครับ แซ่บแล้วครับแซ่บแล้วใส่ผักหวานคราวนี้ อาจจะใส่ไม่หมดครับเพราะว่าเอามาเยอะ เอาไปผัดใส่หมูพรุ่งนี้อีก พอ แค่นี้พอครับ หอมนะครับหอมแล้วคราวนี้ มาทานเลยครับนี่ หน้าตาแบบ อืมแซ่บมากครับ น้ำแห้งใส่น้ำอีก หมดเลยครับรอบนี้รอบสุดท้าย ใส่ผักแล้วไม่ต้องนั่นครับมากมาย นี่ครับ นี่ผักหวานครับนี่ แซ่บๆเลยนะครับมาเด้อมาเด้อแกงผักหวานใส่ไก่ครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับคลิปนี้ทำไว้เท่านี้ก่อนนะครับเบื้องหลัง ลงไลฟ์เสร็จ ขายของแล้วก็พูดคุยกับพี่ๆนะครับ เดี๋ยวไปทานข้าวก่อนนะครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายตอนทานข้าว <laughs> ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ นี่นะครับเขตปกครองพิเศษ ทานข้าวตอนดึกครับทานข้าวเย็นนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย ฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูโฆษณาไม่ต้องกดข้ามโฆษณานะครับขอบคุณมากๆครับไปแล้วครับบ๊ายบาย